สะดวกไหมครับ
อ๋อได้ได้
เดี๋ยวผมโทรไลน์ได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ผมจะขอเปิดกล้องหน่อยจะขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อ๋อได้ได้เออฝนกำลังตก ได้อยู่
อ๋อ ได้สะดวกไหมครับพี่แล้วแต่พี่นะ
ตอนนี้ก็ได้ได้ฮะมันไม่ได้ตกอะไรมากอะ
โอเคเดี๋ยวผมโทรไลน์ไปนะ
ครับครับ
ครับครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับผม
ครับ เห็นไหมครับ
เห็นแล้วครับเห็นครับ
เดี๋ยวก่อนนะกล้องมันครับพี่
ครับผม
อ่าผมจะรบกวนถามพี่หน่อยว่า หลังจากติดตั้งเทอร์โบน้ำมันแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
ค้าง เน็ตไม่นิ่งเลย ใช้ซิม
สักครู่นะครับพอดี
การ ออกตัวการอะไรดีดีมาก
ครับ
เอามาอีกทีนึง
โทษนะครับขออีกรอบหนึ่งพอดีเมื่อกี้อินเทอร์เน็ตมัน สัญญาณ
ครับ ก็รู้สึกได้ว่าพอติดตั้งเทอร์โบน้ำมันเข้าไปแล้วก็การตอบสนองของการขับเคลื่อนดีฮะอัตราการเร่งดีออกตัวดีรถมีกำลังมากขึ้น
ครับ
แล้วก็พวกเกียร์พวกอะไรต่างๆนี่ก็รู้สึกว่าจะนุ่มเข้าได้นุ่มกว่าเดิมครับในทุกๆช่วงของการเปลี่ยนเกียร์
ครับแล้ว
แล้วก็ที่ได้เพิ่มมาก็คือพวกควันดำอะไรรู้สึกค่อยๆค่อยๆจางไปจางไปแล้วก็ตอนนี้ใช้อยู่นี่ควันดำแทบไม่มีเลยครับ
อ๋อไม่มีแล้ว
ครับผมก็ถือว่าดีมากครับ
อ๋อ ดีดีดีครับพี่ก็โดยรวมแล้วแต่ว่าพี่ขับไปจากที่ไหนนะครับจากแพร่ไหมครับ
จากจังหวัดแพร่ไปพิษณุโลกไปกลับฮะ
ครับ
ครับแพร่ไปพิษณุโลกไปกลับก็ระยะทางประมาณไปกลับก็ประมาณสัก308 390โลไปกลับ
ครับ
390โลก็ใช้ความเร็ว100 110 120ก็ถือว่ารถวิ่งได้ดีครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็ยังอยู่ที่ความพอใจว่าไม่ได้กินไปมากกว่าเดิมอะไรอย่างนี้
อ๋อแต่ว่าการตอบสนองในการแซงที่พี่บอกว่าเป็นยังไงนะ
การตอบสนองในการวิ่งการแซงการอะไรดีดีมากครับ
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวผม <coughs> ขออนุญาตเอาคลิปวิดีโอลง YouTube นะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับได้
แล้วก็ที่คุยไลน์คุยอะไรเงี้ยผมขออนุญาตเอาไปลง YouTube ด้วยนะครับ
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับพี่ยินดี
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ของพี่ก็ลงได้ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ต้องการจะสอบถาม
โอ้โอ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณเลยครับ
ครับครับครับผม
แต่พี่ก็โทรปรึกษาพี่ไก่เนาะที่ติดตั้งไปแล้ว
ก็ครับพี่ไก่ก็ให้แนวคิดแล้วก็ให้คำแนะนำดีฮะเพราะว่าเป็นคนใช้รถเป็นคนใช้รถมาเยอะพี่ไก่อะ
อ๋อรถรุ่นเดียวกันเนาะ
ครับ ครับผมเราเป็นรถรุ่นเดียวกันนะเป็น Fortuner รุ่นเดียวกันแต่พอดีของพี่เนี่ยมันเป็นปี08ครับมันเป็นปีปลายปลายสุดแล้วปลายสุดที่จะหมดรุ่นแรกอะ
อ๋อ ครับครับพี่
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับผมขออนุญาตลง YouTube นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่เตอร์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ หันมา โอเคครับเราก็ได้ขออนุญาตพี่เต๋อนะที่จังหวัดแพร่นะครับ เรา ไม่สะดวกไปสัมภาษณ์ที่จังหวัดแพร่เนาะแต่ว่าเราสัมภาษณ์โดยวิดีโอคอล เพื่อจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากจะติดเทอร์โบน้ำมันนะครับ ได้รู้ถึงประสิทธิภาพของมันนะ เรื่องของความประหยัดเนี่ย ก็ พี่เตอร์เขาก็จะค่อยๆปรับดูเรื่อยๆว่าจะประหยัดสูงสุดได้เท่าไหร่แต่เบื้องต้นที่คุยกันนะครับเมื่อเช้าผมโทรคุยกับ พี่เตอร์แหละมันก็ โอเคแหละเรื่องการประหยัดน้ำมันเพราะว่าราคาน้ำมันที่จังหวัดแพร่เนี่ยมันจะแพงกว่าที่กรุงเทพนิดหน่อย แต่ดูแล้ว ความสิ้นเปลืองหรือว่าอะไรเงี้ยจะเกครับ มัน ลดช้าลง อะไรเงี้ยที่คุยกันเบื้องต้นนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะฝาก เบอร์โทรของพี่เต๋อไว้ด้วยในคลิปวิดีโอนะ เพื่อ จะได้ ถ้าไม่โทรมาหาผมเองนะครับก็โทรไปหาพี่เต๋อที่จังหวัดแพร่ได้นะครับว่า ติดตั้งเทอร์โบน้ำมันแล้วเป็นอย่างไร เนาะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ แค่นี้ขอบคุณนะครับ